สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์คุณครูปอยนะคะในเรื่องน้ำหนัก อี พี ที่หนึ่งนะคะ วันนี้ครูปอยจะพาไปเรียนรู้อะไรบ้าง พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคณิตศาสตร์เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ เรื่องน้ำหนัก การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม แล้วก็วัดกิโลกรัมและขีดนะคะ เครื่องมือที่ใช้การวัดใช้วัดน้ำหนักนะคะ ก็คืออย่างที่หนึ่ง เครื่องชั่งสปริง ตัวนี้เราจะเห็นได้จากที่ไหนคะ เห็นได้ตามตลาดร้านค้าใช่ไหมคะ เครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะใช้สำหรับชั่งสิ่งต่างๆ เช่น ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ข้าวสาร น้ำหนัก หนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ ก่อนนำสิ่งที่ต้องการชั่งมาชั่งนะคะ ให้ตรวจดูก่อนทุกครั้งว่าเข็มชี้หน้าปัดเนี่ยที่เลขศูนย์หรือเปล่า จากนั้นเราก็วางสิ่งของที่ต้องการชั่งลงไปบนถาดแล้วอ่านน้ำหนักตามเข็มชี้บนหน้าปัดค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัว แบบนี้เลยที่เราใช้วัดกันทุกเดือนจำได้ไหมคะ ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักอะไรเอ่ย ใช้น้ำหนักตัวตามชื่อเลย น้ำหนักตัว บนหน้าปัดเนี่ยจะมีเข็มชี้บอกน้ำหนักอยู่ตรงนี้นะคะ โดยที่ผู้ชั่งขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งแล้วอ่านน้ำหนักตามเข็มที่ชี้บอก เครื่องชั่งแบบสองแขนนะคะ นี่เลยเห็นไหมสองแขนจะมีตาชั่งสองอันแบบนี้สองแขน ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อย เช่นยาสมุนไพร ทองคำก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นยาธรรมดา ใช้ตุ้มน้ำหนักแทนหน้าปัดบอกน้ำหนัก วางสิ่งของในจานข้างหนึ่งนะ แล้วก็นำตุ้มน้ำหนักใส่ในจานอีกข้างหนึ่ง ให้เข็มชี้ที่เลขศูนย์ แล้วก็ให้แขนทั้งสองข้างเนี่ยชั่งไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็อ่านค่าน้ำหนักของสิ่งที่เรานำตุ้มนั้นไปวาง พูดง่ายคือสมมุติว่าเรามีตุ้มน้ำหนักเราก็จะไปวางตรงนี้ เอาตุ้มน้ำหนักไปชั่งตรงนี้ สมมุติน้ำหนักตรงนี้เป็นห้ากรัม เราก็เอาสิ่งของตรง เอายาสมุนไพรพวกนี้ไปใส่ไว้ตรงนี้ แล้วถ้าเข็มตรงเนี้ย อ่ะ แล้วถ้าแขนตรงนี้มันตรง แสดงว่าสมุนไพรที่เรานำไปใส่เนี่ยน้ำหนักห้ากรัม ใช้แบบนี้ค่ะ เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะ เราจะใช้เครื่องชั่งแบบนี้ ใช้ชั่งของที่มีน้ำหนักมาก เช่นสิ่งของที่บรรจุในกระสอบ หีบหรือลังขนาดใหญ่ อย่างเช่นข้าวสารที่มันน้ำหนักเยอะๆ มันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดค่ะ เครื่องชั่งแบบไฟฟ้า หรือว่าเครื่องชั่งดิจิตอลนั่นเอง จะใช้ชั่งสิ่งของทั่วไปที่มีน้ำหนักไม่มากนัก เครื่องชั่งแสดงน้ำหนักเป็นตัวเลข มีระบบการทำงานด้วยไฟฟ้า สะดวกต่อการอ่านค่าน้ำหนักต่างๆ เราก็นำผักไปชั่งตรงนี้ ผลไม้ เอาอะไรไปชั่งตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นน้ำหนักมาเลย อ่า สมมติหนัก สิบแปด แบบนี้ค่ะ การเลือกเครื่องชั่งและหน่วยของการชั่งนะคะ เครื่องชั่งสปริงเนี่ยหน่วยจะเป็นกิโลกรัม กรัมแล้วก็ขีด นี่ดูได้จากหน้าปัดตรงนี้เลยค่ะ ส่วนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวหน่วยจะเป็นกรัมและกิโลกรัม นี่ดูจากหน้าปัดตรงนี้ ส่วนเครื่องชั่งไฟฟ้าหน่วยจะเป็นกรัม ก็จะดูจากหน้าปัดตรงนี้ค่ะ ส่วนเครื่องชั่งแบบสองแขนเนี่ยหน่วยจะเป็นกรัม แต่ถ้าเป็นแบบตุ้มทวง จะมีตุ้มถ่วงตรงนี้นะคะ หน่วยจะเป็นกิโลกรัม หน่วยการชั่งที่เหมาะสม อย่างเช่น ถ้าเราชั่งของใช่ไหม อย่างในภาพที่หนึ่ง ปลาหนัก เก้าขีด แสดงว่าตัวประมาณนี้ แต่ถ้าเราบอกว่าเป็น เก้า กิโล ตัวต้องขนาดไหนคะ เก้า กิโลกรัมเนี่ย ตัวต้องขนาดไหน ใหญ่มากเลย ดนายหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม สี่สิบห้า กรัมได้ไหมคะ ไม่ได้เนอะ เพราะมันเบาไป ส้มหนัก สอง กิโลกรัม ถูกต้อง ยาจีนหนัก สามสิบ กรัม เพราะหน่วยเป็นกรัมถูกไหมคะ ข้าวสารกระสอบเบ้อเร่อเลย หนัก หกสิบ กิโลกรัม เครื่องเทศหนัก หกสิบ กรัม